ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ ก็พบกันอีกครั้ง ก็วันนี้ก็จะมารีวิวของเนาะ ก็อะไรที่ซื้อมาก็รีวิวตลอด <laughs> ก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเอ่อแอปพลิเคชันสื่อรักเนาะ หรือชื่อภาษาอังกฤษคือ Shame Application เนาะ ก็คือยังไม่เคยอ่านหรอก แต่ประเด็นคือมันลดราคาแล้วมันมีแบบห้าเล่มจบพร้อมกับของแถมก็เลยตัดสินใจซื้อมา ก็ยังไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงเนาะ แต่ก็เป็นเอ่อแต่ก็เป็นหนังสือติดเรทเนาะ ก็เตือนไว้ก่อน อันนี้ก็ของแถมเนาะ ก็เป็นแฟ้มของเรื่องอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ ก็งงเหมือนกันว่าเรื่องอะไร ก็โอเค แต่อันนั้นไม่ใช่ไฮไลท์ไง อันนี้ <coughs> ไฮไลท์ของเราคือห้าเล่มนี้เนาะ ก็ เป็นแอปพลิเคชันสื่อรักพร้อมกับของแถมประจำเล่ม เอ่อ <coughs> เล่มต่างๆเนาะ เราก็จะมาโชว์ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ก็ เอ่อ จากสำนักพิมพ์เซนบุ๊กเนาะ ก็อันนี้คือเล่มหนึ่ง อย่างที่เห็นกันเล่มหนึ่ง ก็ติดเรทเนาะ เล่ม เอ่อ เรื่อง เรื่องนี้ก็ติดเรทเนาะ ก็ เอ สิบเก้า บวก ก็ อืม ก็แล้ว แล้วแต่ว่าคุณอายุเท่าไหร่ <laughs> ก็แต่ แต่เราอายุเกินนะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็อันนี้เล่มหนึ่งเนาะ ก็อันนี้เล่มสอง นี่อันนี้เล่มสอง เดี๋ยวโชว์ให้ดู เอ่อ ทีละเล่มก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยแกะ อันนี้เล่มสามเนาะ เล่มสาม อันนี้เล่มสี่ อันนี้เล่มสี่ แล้วก็อันนี้เล่มห้า อือฮึ แบบ ของแถมมันติด อืม นี่เล่มห้า นี่ แล้วก็เล่มห้ามีของแถมพิเศษด้วยเนาะ ก็ อ๋อ มันเป็น มันเป็นห้า มันเป็นห้าเล่มจบเนาะ แล้ว อ๋อ พอดีเห็นลดราคาเยอะ เราก็เลยตัดสินใจซื้อห้าเล่มจบ ทั้งที่ตัวเองไม่เคยอ่าน <laughs> และไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็เอา เอาตัดสินใจซื้อเอามาลองอ่านดูเนาะ ก็ อืม ก็บางทีมันก็ต้องลองบ้าง ไม่ใช่แบบ เอ่อ อ่านแล้วชอบแล้วค่อยไปซื้อ มันบางทีมันก็ไม่ได้เจออะไรใหม่ๆไง ถ้าอย่างนี้ก็มีโอกาสได้เจออะไรใหม่ๆมากกว่าเนาะ ก็โอเค ก็จะมา <coughs> ก็จะมาเริ่ม เอ่อ รีวิวกันเลย ก็อย่างอื่นก่อน อย่างแรกก็ ขอเปิดไอ้นี่ก่อนแล้วกันเนาะ ไม่รู้คืออะไร ก็รอบก่อนก็ที่ซื้อ เอ่อ ไออาร์ตบุ๊กของ Linkick ก็ได้มา ก็ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร แต่รอบนี้ได้เยอะมาก อาชญากรรมรัก เหนือคลื่นสมุทร เหมือนจะเป็น เอ่อ เอ่อ ที่ ที่คั่นหนังสือ เหมือนบัตรหมดอายุที่เอามาเป็นที่คั่นหนังสือให้ ก็ขอบคุณสำนักพิมพ์ <laughs> ให้บัตร ให้บัตรยังใช้ได้ก็ได้ แบบไปใช้ทำอะไร <laughs> ให้บัตรหมดอายุที่เป็นที่คั่นหนังสือ โอเค ก็จะมาเริ่มทีละเล่มเลยเนาะ <coughs> ก็เล่มแรก ก็ขอแกะเนาะ ก็แกะให้ดูเลยว่ามีอะไรอยู่ข้างในด้วย เผื่อแบบมีคน เอ่อ ตัดสินใจซื้อไง แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันเป็น เอ่อเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องติดเรทเนาะก็เอ่อถ้าเกิดว่าอายุไม่ถึงก็ ขออนุญาตเอ่อใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ความเป็นจริงอะเด็กสมัยนี้มันไม่จำเป็นต้องอายุถึงเพราะว่าก็ อ่านได้ทั้งหมดแหละไม่ว่าจะเป็นเรทเท่าไหร่ <coughs> คนอ่านโดจินสมัยนี้มีเยอะแยะไป ก็แอปพลิเคชันสื่อรักเนาะภาษาอังกฤษก็ Shame เอ่อแอปพลิเคชัน ก็เอ่อ ขอไม่อ่าน <laughs> ก็อันนี้คือหน้าปกเนาะก็โชว์ให้ดูคร่าวๆ แล้วก็เราจะขอข้ามคอนเทนต์ไปเราจะโชว์ของแถมเนาะ ก็ <laughs> วิดีโอนี้จะโดนเซ็นเซอร์ป่ะเนี่ย โอเคของแถมในเล่มโปสการ์ดกับที่คั่นเนาะก็ขอขออภัยเพราะไม่รู้ว่าตัวละครแต่ละตัวชื่ออะไรใน ในเรื่องนี้ <laughs> ขออภัยเป็นอย่างสูงเพราะว่าซื้อมาแบบไม่รู้ไม่รู้แบบไม่รู้อะไรเลยจริงๆอ่ะ แต่ว่าชอบอะมันปกมันสวยแล้วก็ของแถมมันดูสวยก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อมาเนาะ <laughs> วิดีโอนี้ก็ติดเหลืองแน่เลย <laughs> ไม่เป็นไรเพราะเราเพราะเราไม่เคยได้เงินอะไรจาก YouTube อยู่แล้วเราเราทำเพราะความชอบล้วนๆโอ้โหเราทำเราทำ YouTube มากี่ปีวะสองสาม สองปีมั้งไม่เคยได้เหี้ยอะไรจากมันเลย <laughs> แต่ก็ยังทำอยู่ดีก็อันนี้ของแถมเนาะ <coughs> ก็เอ่อเท่าที่จำไม่ผิดของแถมเป็นลายเซ็นนักเขียนเนาะแต่ก็มีข้อความแปลไทยอันนี้คือของเล่มที่หนึ่งนี่ของแถมต่างๆ จะบอกว่าเหตุผลนะที่ <laughs> เราโดนตกอะเราเราโดนตกเพราะนายเอกนายนายเอกน่ารักคือนายเอกอะ <coughs> เป็นตัวละครแบบสไตล์ที่เราชอบเลยคือเออก็นั่นแหละก็เป็นตัวละครแบบสไตล์ที่เราชอบจริงๆก็คือหน้าตาแบบประมาณนั้นอะคือเป็นตัวละครแบบเอ่อนิยายวายหรือมังฮวาวายหรือมังงะวายในรูปแบบที่เราชอบ เรา เราก็เลยตัดสินใจซื้อมา <laughs> ส่วนพระเอกก็ ก็โอเคนะถึงถึงจะดูไม่ใช่แนวตอนนี้ไม่ใช่แนวก็คือเอ่อยังไม่ได้อ่านก็ ไม่รู้ว่านิสัยเป็นยังไงเนาะก็ขอ ไม่ เอ่อ assume อะไรสุ่มสี่สุ่มห้า <laughs> ขออ่านก่อน ก็เออเป็นสีทั้งเล่มเนาะก็เป็นเออ เออเกาหลีใช่ไหมวะเออมังฮวาเนาะใช่เป็นมังฮวา นี่ก็อย่างที่เห็นมีสีทั้งเล่มเนาะ ก็ <coughs> อันนี้คือเล่มที่หนึ่งต่อไปเราก็จะมาดูเล่มที่สองเนาะ นี่ นี่คือนายเอกของเราเป็น คนที่ตกเราให้ซื้อทั้งเซ็ต คือชอบชอบชอบนางเอกหน้าตาแบบนี้แบบชอบนางเอกหน้าตาแบบนี้มากมากมากถึงมากที่สุด ไม่รู้เป็นอะไรแต่ชอบชอบแบบนี้ โอเคแต่มาแกะเล่มที่สองกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเพราะ มันจะไม่มันจะได้ไม่นานแล้วก็อย่างที่สองก็คือเออ คือมันน่าจะติดเรทไปแล้วแหละก็ไม่มีปัญหาอะไรเราก็ติดก็ไม่มีปัญหา เพราะถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับช่องเราก็โปรดติดตามตอนต่อไป ก็โอเคเล่มที่สองเนาะ ก็หน้าปก เราประเด็นคือเราเราไม่รู้พล็อตเรื่องนี้ด้วยคือไม่ได้ศึกษาอะไรจริงๆก็ มึงก็หา ที่มึงก็หาแบบหน้าคั่นแต่ละหน้าติดเรททุกหน้าเลย โปสการ์ดกับที่คั่นเดิมมึงหาหน้าที่ไม่มีติดเรทให้คั่นที่คั่นไม่กูจะได้ไม่โดนเออติดวิดีโอจะได้ไม่ติดเหลืองโอเคก็อันนี้ข้างข้างหลังเนาะ เผื่อใครแบบพอสอ่ะ ก็โอเคก็ของแถมเล่มสอง ก็อย่างที่บอกสิบเก้าบวกเนาะ แต่ก็ไม่มีปัญหาป่ะถ้าเกิดว่าอยากอ่านก็อ่านเถอะ ถ้าเกิดว่าซื้อมาก็อ่านเดี๋ยวนี้เว็บมีต้องเยอะแยะไปจะอ่านจากในเว็บก็ได้ ตอนนี้ก็ของแถมแล้วเล่มสองทำไมของแถมน้อยจังเลยเล่มสอง ไม่เป็นไร ก็สมัยนี้มันมันมีเว็บอะเนาะก็ไม่รู้ว่าจะมีติดเรทไว้ทำไมเพราะว่า จะเรทยังไงก็หาอ่านตามเว็บได้อยู่ดี ก็ไม่ได้เกี่ยวเนาะก็ถ้าเกิดว่าอยากอ่านก็ไปอ่านขอให้อ่านเพื่อความสนุก โอเคเล่มสองจบแล้วไม่รู้ว่าตัวละครแต่ละตัวชื่ออะไร <laughs> ชอบแค่หน้าตา <laughs> คือซื้อจาก first impression ไม่มีการศึกษามาก่อนว่า เนื้อเรื่องเป็นยังไง <laughs> แต่เราซื้อแต่เราซื้อเอ่อ มังงะหรือมังฮวาติดติดเรทเยอะเนาะก็คืออ่านอ่านเป็นประจำอยู่แล้วฉะนั้นก็ เป็นเรื่องเรื่องปกติของทางฝั่งเรา <coughs> เพราะว่า เราซื้อสำนักพิมพ์เอ่ออะไรวะ First Love บ่อยเนาะ First Love First Love ติดติดเรทเกือบทุกเล่มเท่าที่อ่านมา อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อวันนี้เป็นวันที่เจ็ดเนาะวันที่เราถ่ายคลิปแต่ว่าวันที่แปดกับวันที่เก้าจะมีจัดงาน Y Book Fair เนาะที่เอ่อ เอ็ม บี เค ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถไปได้ก็มีเอ่อสำนักพิมพ์ที่มีหนังสือ Y หลายเจ้าเข้าร่วม ก็น่าจะประมาณนั้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็เอ่อตั้งแต่วันนี้คือวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าเนาะมี Japan Expo ก็คือเออใช่งานงาน Japan Expo นั่นแหละก็งานญี่ปุ่นในไทยก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถไปได้เนาะจำไม่ได้ว่าที่ไหนเพราะเราไม่ได้คิดจะไป Japan Expo แต่ว่าเอ่อ Y Book Fair เราขอดูก่อน ก็เล่มที่สามเนาะตัวละครตัวใหม่ ที่ไม่ใช่นายเอกกับพระเอก ซึ่งเป็นใคร <laughs> เราก็ไม่รู้ โอเค มันจงใจแน่เลย โปสการ์ดกับที่คั่นเหมือนเดิมเนาะ คือทำไมต้องคั่น <laughs> ตรงที่มันติดเลทตลอด ใครเป็นคนคั่นหนังสือออกมา จงใจมากเลือกหน้า แต่ละหน้าที่คั่น โอ้ชีวิต ชีวิตกูกับคลิปวิดีโอเนี่ยตอนนี้ โอเคเล่มสามเนาะ โอเคเล่มสาม เอาขอไม่เอาออกแล้วกันนะออกยากใช่ไหม <laughs> ดูในนี้แล้วกัน ก็เล่มสามก็ตัวละครหน้าปกเนาะ แล้วก็ <coughs> โปสการ์ดแบบ อินสตาแกรมมั้ง โปสการ์ดแบบอินสตาแกรมสามใบเนาะ ก็โอเค เล่มสามก็จบแล้ว ก็ไม่มีอะไรเยอะเนาะ ของแถมก็เหมือนกัน <laughs> เหมือนกันทุกเซต แล้วก็เอ่อ ในเล่มก็มีเหมือนกันเนาะ ก็คือโปสการ์ดเอ่อประจำหน้าปกหนึ่งใบ แล้วก็ เอ่อที่คั่นหนังสือ <laughs> ที่คั่นหนังสือ ที่ดูติดเลทอีกหนึ่งใบ อีกหนึ่งอันเนาะ โอเค นี่คือเล่มที่สาม โอเค ต่อไปเล่มที่สี่เนาะ เล่มที่สี่ก็นายเอกกับพระเอกก็ได้ขึ้นปกเล่มเดียวกันสักที ก็ถ้าเกิดว่าใครเคยอ่านเล่มนี้ก็ลองรีวิวได้นะว่ามันสนุกหรือไม่สนุก ส่วนตัวยังไม่เคยอ่าน กำลังจะอ่าน ต้องหาเวลาอ่าน รู้สึกช่วงนี้อ่านหลายเรื่องมาก ไม่มีเวลาจะอ่านแล้ว โอเค ต้องพยายามไม่ damage หนังสือ โดยประการใดทั้งนั้น โอเค เล่มที่สี่ โอเค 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 เล่มที่สี่เนาะ ก็ข้างหลัง แล้วก็ข้างหน้าเนาะ แล้วก็ <laughs> ที่คั่นหนังสือ โอเค นี่คือที่ นี่คือที่คั่นมุมแรก <laughs> ที่ไม่ติดเลทเนาะ เล่มสี่ ก็เหมือนเดิมเนาะ โปสการ์ดกับ ที่คั่นหนังสือ แล้วก็นายเอกเป็น <laughs> นายเอกสไตล์ที่เราชอบอย่างที่บอกไป ก็อันนี้เล่มสี่คร่าวๆ <laughs> เมื่อกี้มันเห็นฉากติดเลท <laughs> ไม่เป็นไรหรอก เราติดเรทตั้งแต่เล่มแรกแล้ว มันไม่ทันนะ <laughs> ฉะนั้นโชว์โชว์ไปเลย โอเค ก็ เหมือนเดิม อันนี้แล้วก็สามใบ <laughs> สไตล์เดิม โอเค ก็ของแถมพิเศษรู้สึกเหมือนจะมีแค่เล่มแรกเนาะ ก็คือเล่มที่เอ่อมีเอ่อลายเซ็นนักเขียนเนาะ เป็นโปสการ์ด เอ่อขอบคุณจากนักเขียนด้วยสักอย่าง ซึ่งเรายังไม่ได้อ่านเหมือนกัน <coughs> โอเค เล่มสามเอ้ยเล่มสี่อืมอยู่ในอดีตสาม โอเค ต่อไปเล่มสุดท้ายเนาะ เล่มห้าเนาะ ก็ เล่มจบ เพราะมันห้าเล่มจบมันคือเล่มห้า ก็คนเขียนชื่ออะไรวะ คนเขียนชื่อ ฟูโจคิง <laughs> เป็นคนเขียนเกาหลีเนาะ ตั้งชื่อได้ อืม ก็สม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 ญานาม <laughs> โอเค อือหือเล่มห้าแล้ว เล่มจบ เดี๋ยวเราจะหาเวลาอ่านแล้วก็ถ้ามีเวลาเราอาจจะมารีวิว แต่ส่วนใหญ่ไม่น่าจะมีเวลา พูดแบบนี้ทุกคลิป ไม่เคยทำคลิปต่อ ไม่เคยทำคลิปรีวิวสักที ไม่เป็นไร ถ้ามีเวลาจะลองทำดู โอเค เล่มห้า เล่มห้าก็น่ารักสดใส <laughs> ไม่กล้าเปิดเข้าไปติดเรทแน่ <laughs> โอเค ข้างหน้าปกเนาะ อันนี้คือข้างหลังก็เผื่อใครพอสอ่าน ก็เล่มห้า โอเค เล่มห้าก็ ไม่ติดเรท หน้าที่คั่นไม่ติดเรท ก็โปสการ์ดแล้วก็ที่คั่นเหมือนเดิม แต่เมื่อกี้ที่เราหยุด <laughs> กูกู spoil ตัวเอง มึงดู ฉันชอบชอบได้นะคบกันใจหาแม่งเปิดมาแม่ง spoil กูเลยว่าเราจะคบกันเล่มห้าชีวิต ไม่เป็นไร ชีวิตมันพังไปแล้ว โอเค ก็ของแถมเล่มห้า แล้วของแถมเล่มห้าอันแรก การ์ดแต่งงานของพวกเขา หนึ่งในของแถมที่ทำให้เราโดนตก ก็ นี่ สวยสดงดงาม สภาพเหมือน เอ่อ อินสตาแกรมไม่ก็ TikTok สักอย่าง ประเด็นคือเราเป็นคนที่ไม่ได้เล่น ทั้ง อินสตาแกรม และ TikTok ฉะนั้นเราไม่รู้ format ว่าเขาใช้ format อะไร แต่ก็น่าจะสักอย่างนี่ อินสตาแกรม และ TikTok มันก็คล้ายๆอย่างนี้ปะ เออ น่าจะใช่แหละ โอเค ของอันนี้คือของแถมสุดพิเศษเล่มห้าเนาะ ของแถมอย่างอื่นก็ น่าจะไม่ต่างจากเล่มอื่นมาก เพราะ มันก็มีเหมือนกันทุกเล่ม แต่แค่เล่มห้ากับเล่มหนึ่งที่มันพิเศษ เพราะมันเป็นเล่ม เล่มเริ่มกับเล่มจบ ก็ตรงไปตรงมา ก็โอเค ของแถมเล่มห้า ก็มีเหมือนเดิมเนาะ ก็หน้าปก รู้สึกเหมือน เอ่อ ถ้าจำไม่ผิด มันเป็นที่รองแก้วปะ เออ น่าจะใช่ เหมือนจะเป็นที่รองแก้ว เหมือนอ่านอยู่ว่าของแถมที่รองแก้ว ซึ่ง เออ ใครจะใช้รองแก้ววะถามจริง <laughs> สะสมเท่านั้น โอเค นี่ อีกสามไป ก็จบแล้วกับการรีวิว ก็มีแค่นี้แหละ ไม่ได้มีอะไรมาก ก็คือซื้อแล้วก็อยากมาอัดคลิป เออคนคนอื่นดูหรือเปล่าไม่รู้แต่ตัวเองเอาเผื่อเอากลับไว้เออเอากลับมาดูในอนาคตเนาะ ก็เออมีแค่นี้แหละครับ ก็ขอบคุณที่รับชมเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็เออลองไปหาซื้อหาอ่านดูได้เนาะเอาแอปพลิเคชันสื่อรักเนาะ ชื่อภาษาอังกฤษคือ Shame App อ๋อ Shame เออ Shame Application หรือ Application Shame เออ Shame Application แหละ ก็เล่มห้า เล่มสี่ เล่มสาม เล่มสอง แล้วก็เล่มหนึ่งเนาะ ก็โอเค เอาให้เขาคู่กัน โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็บ๊ายบาย see you.